สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกแนวคิดกันนะครับ วันนี้เราหยิบยกคำกล่าวที่ทรงพลังมากๆของฟรีดริกนิเช่มาคุยกันครับ ที่ว่าเมื่อนกตัวอื่นจะบินได้ไกลกว่า คือฟังดูเหมือนง่าย ๆ นะครับ แต่แบบว่ามันสะท้อนภาพอะไรเยอะแยะเลย จากมุมมองที่สูงมาก ทั้งความคิดประสบการณ์ชีวิตอะไรแบบนี้ เนื้อหาหลักที่เราจะมาลงลึกกันวันนี้เนี่ยมาจากบทความหนึ่งครับ ในเพจทนายคู่คิดปรึกษาปัญหากฎหมาย ซึ่งผมว่าน่าสนใจมากนะ ที่เขาเอาปรัชญามาเชื่อมโยงกับเรื่องอาจจะกฎหมายหรือสังคมได้ลึกซึ้งดี บทความนี้เขาหยิบคำพูดนิเช่มาขยายความต่อในมุมที่เราอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงเท่าไหร่ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ลองมาทำความเข้าใจกันครับว่า ความหมายที่ซ่อนอยู่ใต้คำเปรียบเปรยนี้ มันคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่แค่เรื่องนกจริงๆอะนะ แต่เหมือนมันสะท้อนภาพใหญ่กว่านั้น วัฏจักรชีวิต ความคิดที่มันเดินหน้าไปเรื่อยๆ ความสำเร็จที่ไม่ได้อยู่ตลอดไป และก็ที่สำคัญเลยการส่งต่อภารกิจ ความรู้ให้คนรุ่นต่อไป เราจะมาดูกันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น แล้วมันมีความหมายกับเราอย่างไงบ้างครับ
กว่า แต่บทความที่เราจะคุยกันเนี่ยชี้ให้เห็นเลยว่ามันคือการยอมรับคือความเข้าใจในสัจธรรมข้อสำคัญเลยค่ะ เรื่องการเปลี่ยนแปลง ความไม่จีรัง ความต่อเนื่องของสิ่งต่างๆ มันคือการตระหนักรู้ถึงกลไกบางอย่างที่ขับเคลื่อนโลก ขับเคลื่อนประวัติศาสตร์ ไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทสังคมนะคะ
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยความหมายกันเลยจากแก่นของคำเปรียบเปรยนี้ก่อน บทความเขาเริ่มด้วยภาพของผู้เดินทางหรือผู้นำรุ่นก่อนใช่ไหมครับ ที่เปรียบเหมือนนกที่บินมาไกลแล้ว ถึงจุดหมายหรือถึงจุดที่ต้องพักแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ แล้วจุดนั้นแหละคือจุดที่ต้องเผชิญความจริงที่ว่า ไม่มีใครครองท้องฟ้าได้ตลอดกาล อันนี้คือหัวใจเลยที่บทความพยายามจะสื่อ มันไม่ใช่เรื่องแพ้ชนะนะคะ แต่เป็นการยอมรับวัฏจักรนะคะ วัฏจักรของชีวิตของความคิดทุกอย่างมันมีเกิดมีขึ้น มีลงมีการเปลี่ยนแปลง หรือในบริบทนี้คือการส่งต่อให้สิ่งใหม่คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาแทนที่ ไม่ใช่หายไปเฉยๆนะคะ แล้วการยอมรับตรงนี้มันลึกกว่าแค่บอกว่า เออ ฉันไม่ได้เก่งที่สุดตลอดไปนะ แต่มันคือการตระหนักรู้ถึงธรรมชาติของการส่งต่อหรือ succession นะคะ ความเข้าใจในพลวัตของโลกของกาลเวลา ที่มันต้องมีคนมาสืบทอด มีพลังใหม่ๆ เข้ามาเรื่อยๆ การที่รุ่นเก่าค่อยๆ ลดบทบาทลง หรือความคิดเก่าถูกแทนที่ด้วยความคิดใหม่ มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศทางความคิดสังคมที่แข็งแรง
การเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ความล้มเหลวส่วนตัว อันนี้เปลี่ยนความรู้สึกได้เยอะเลยนะ จากที่อาจจะมองว่าการลงจากจุดสูงสุดเป็นเรื่องเศร้า กลับกลายเป็นว่าอ๋อมันเป็นกลไกที่ใหญ่กว่าตัวเรา
ถูกต้องค่ะ แล้วความเข้าใจนี้ก็นำไปสู่ประเด็นถัดไป ที่บทความขยายความไว้ได้น่าสนใจมาก คือเรื่องวัฏจักรแห่งความรุ่งโรจน์ บทความอธิบายว่าความรุ่งโรจน์ใด ๆ มีจุดเริ่ม มีจุดสูงสุด และย่อมมีการส่งต่อ มันเป็น pattern เป็นรูปแบบที่เกิดซ้ำๆอะค่ะ ในประวัติศาสตร์ ในวงการต่างๆ หรือแม้แต่ในชีวิตคนคนหนึ่ง
การส่งต่อนี่เองที่เป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญกับคำพูดนีเช่ใช่ไหมครับ ที่ว่าจะมีนกตัวอื่นบินต่อไป
ใช่เลยค่ะ บทความใช้ภาพของนกตัวใหม่ ก็คือคนรุ่นใหม่ แนวคิดใหม่ ผู้สืบทอด ที่จะโผบินต่อไปไกลกว่าเดิม ด้วยปีกที่แข็งแรงกว่า ตรงนี้สำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่บินแทนที่ แต่เน้นว่าบินได้ไกลกว่าเดิมด้วยซ้ำ
คำว่าปีกที่แข็งแรงกว่ากับบินได้ไกลกว่าเนี่ย อันนี้บทความเขาขยายความไหมครับว่ามันหมายถึงอะไรแบบจริง ๆ จัง ๆ
อธิบายในเชิงเปรียบเทียบค่ะ ปีกที่แข็งแรงกว่าก็อาจจะหมายถึงความรู้ที่สะสมมามากขึ้น เครื่องมือเทคโนโลยีที่ดีกว่าเดิม หรือมุมมองที่สดใหม่กว่า ซึ่งก็เกิดจากการเรียนรู้จากความสำเร็จความผิดพลาดของรุ่นก่อนๆนั่นแหละค่ะ ส่วนการบินได้ไกลกว่าก็คือผลลัพธ์จากปัจจัยพวกนี้ แล้วก็มีอีกปัจจัยที่บทความเรียกว่า ลมแห่งกาลเวลาที่ช่วยส่งเสริมให้นกตัวใหม่ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆได้ ลมแห่งกาลเวลานี่ก็อาจจะหมายถึงบริบทสังคม เศรษฐกิจวัฒนธรรมที่มันเปลี่ยนไป ซึ่งมันก็สร้างโอกาสสร้างความท้าทายใหม่ๆ ที่รุ่นก่อนอาจจะไม่เคยเจอ เหมือนกับว่าสภาพแวดล้อมเองก็ช่วยให้เกิดการพัฒนาการก้าวข้ามสิ่งที่เคยเป็นจุดสูงสุดในอดีตไปได้นะคะ
อ๋อ ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าธรรมชาติของการพัฒนามันเรียกร้องให้คนรุ่นใหม่ไม่ใช่แค่มาสานต่อ แต่ต้องก้าวข้ามความสำเร็จเดิมให้ได้ ไม่ใช่แค่ทำซ้ำแต่ต้องต่อยอดต้องยกระดับขึ้นไปอีก นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่นิเช่มองเห็นภาพนี้
ใช่ค่ะ เป็นมุมมองที่มองการเปลี่ยนแปลงเป็นพลังขับเคลื่อนไปข้างหน้า ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว หรือต้องไปต่อต้านมัน และแนวคิดนี้ก็นำไปสู่ภาพเปรียบเทียบอีกอัน ที่บทความนำเสนอคือเรื่องเส้นโค้งของความยิ่งใหญ่ค่ะ
เส้นโค้งของความยิ่งใหญ่ ฟังเหมือนกราฟเลยนะครับ มีจุดเริ่ม ไต่ขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วก็ ต้องมีขาลง บทความอธิบายตรงนี้ยังไงครับ ไอ้ตรงที่เริ่มผันลง มันอาจจะฟังดูใจหายนะสำหรับคนที่เคยอยู่บนยอด
แน่นอนค่ะ ความรู้สึกแรกอาจจะเป็นแบบนั้น แต่บทความให้มุมมองที่แบบว่าพลิกความคาดหมายเลย แล้วก็เป็นบวกมากๆ เขาอธิบายว่าการผันลงของเส้นโค้งเนี่ยไม่ใช่เพื่อดับศูนย์ แต่เพื่อเปิดพื้นที่ให้นกตัวใหม่ได้ทะยานต่อไป โอ้โห นี่คือการตีความที่ทรงพลังมากนะคะ มันเปลี่ยนภาพของการตกต่ำให้กลายเป็นการเปิดทางไปเลย ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเส้นโค้งความยิ่งใหญ่มันค้างอยู่จุดสูงสุดตลอดไป มันก็ไม่มีที่ว่างให้สิ่งใหม่ได้โตใช่ไหมคะ การที่รุ่นก่อนหรือแนวคิดเดิม ค่อยๆ ลดบทบาทลง จึงไม่ใช่ความล้มเหลวหรือจุดจบ แต่มันคือส่วนสำคัญมากๆ ของกระบวนการที่ใหญ่กว่านั้น คือกระบวนการของการผลัดเปลี่ยน การสร้างความต่อเนื่องของการพัฒนา แล้วก็เปิดโอกาสให้ศักยภาพใหม่ๆ ได้เบ่งบานค่ะ
อ้อเข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าการลงของรุ่นหนึ่ง เป็นเงื่อนไขจำเป็นเลยสำหรับการขึ้นของอีกรุ่นหนึ่ง มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบเดียวกันทำให้ข้อสรุปที่บทความให้ไว้ว่า ความสำเร็จจึงไม่ใช่การหยุดนิ่ง หากคือการส่งต่ออย่างมีเกียรติ มันลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะ ไม่ใช่แค่สำเร็จตอนพีคแต่รวมถึงความสามารถในการส่งต่อเมื่อถึงเวลาด้วยความสง่างาม
ถูกต้องค่ะ ความสง่างามในการส่งต่อ หรือ graceful transition เนี่ยแหละค่ะ คือแก่นสำคัญ ซึ่งมันก็เชื่อมโดยตรงกับประเด็นถัดมาที่บทความพูดถึง คือเรื่องการปล่อยวางค่ะ
ประเด็นนี้เหมือนจะเน้นไปที่ทัศนคติข้างในของนกตัวเก่า หรือคนที่อยู่บนยอดนานๆแล้วใช่ไหมครับ บทความใช้คำค่อนข้างแรงนะ การยึดติดกับอดีตคือพันธนาการ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเจาะลึกในใจของผู้ที่ต้องเผชิญวัฏจักรนี้เลย บทความชี้ว่าความหมายแท้จริงของความยิ่งใหญ่ คือการถอยอย่างสง่างาม การถอยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้หรือหมดไฟนะคะ ไม่ใช่แง่ลบแบบนั้น แต่หมายถึงการยอมรับความเป็นไปตามธรรมชาติ การเข้าใจบทบาทตัวเองในภาพรวม แล้วก็เปิดโอกาสให้คนอื่นอย่างมีวุฒิภาวะ การถอยอย่างสง่างามเนี่ยตามที่บทความอธิบายนะคะ ยังรวมถึงการพร้อมยอมรับว่าโลกยังต้องการเสียง ความคิด และพลังจากคนรุ่นใหม่ด้วย อันนี้เป็นการตระหนักรู้ที่สำคัญมากว่า โลกไม่ได้หยุดหมุนไปพร้อมกับความสำเร็จของเรา คือมุมมองใหม่ๆ พลังงานที่สดใหม่กว่า มันจำเป็นมากสำหรับการขับเคลื่อนสังคมไปข้างหน้า การไปยึดติดกับวิธีเดิมๆ ความสำเร็จในอดีตของตัวเอง แม้จะเคยยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็อาจจะกลายเป็นอุปสรรค ขัดขวางการเติบโต การปรับตัวที่จำเป็นในอนาคตได้ค่ะ
การยอมรับว่าโลกต้องการสิ่งใหม่ๆ จากคนอื่น ที่ไม่ใช่เรา อันนี้อาจจะเป็นส่วนที่ยากที่สุดเลยนะครับสำหรับหลายๆ คน การปล่อยวางอำนาจหรือความรู้สึกว่าตัวเองเป็นศูนย์กลาง
เป็นความท้าทายทางจิตใจแน่นอนค่ะ แต่นั่นแหละคือสิ่งที่บทความชี้ว่าเป็นความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง ไม่ใช่การยึดครอง แต่คือการรู้จักเวลาที่จะเปิดทาง ดังนั้นการปล่อยวาง การถอยอย่างสง่างาม จึงไม่ใช่แค่แสดงความเข้าใจในพลวัตของโลกนะคะ แต่เป็นการกระทำที่เปิดประตูสู่อนาคตจริง ๆ ทั้งสำหรับตัวเอง เพราะหลุดจากพันธนาการอดีต แล้วก็สำหรับคนรุ่นต่อไปด้วย
พอพูดถึงการปล่อยวาง การมองภาพใหญ่ของวัฏจักร มันก็อดไม่ได้ที่จะโยงไปถึงมุมมองต่อชีวิตโดยรวมเลยนะครับ ซึ่งบทความก็ไปถึงจุดนั้นจริง ๆ โดยเสนอแนวคิดที่น่าสนใจว่า ชีวิตแท้จริงไม่ใช่การครอบครองยอดเขาตลอดกาลแต่คือการเดินทางการเรียนรู้
ใช่ค่ะ นี่คือการเปลี่ยนกรอบความคิดหรือ reframing เกี่ยวกับเป้าหมายความสำเร็จในชีวิตไปเลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะมุ่งไปที่การถึงจุดสูงสุด แล้วก็พยายามรักษาตำแหน่งนั้นไว้ให้นานที่สุด บทความนี้เสนอว่าให้เราหันมาให้คุณค่ากับกระบวนการเดินทางทั้งหมดเลย ตั้งแต่เริ่มเรียนรู้ ระหว่างทางเจอความท้าทาย สะสมประสบการณ์ความเข้าใจที่เพิ่มขึ้นตลอดทางอะค่ะ แล้วที่สำคัญคือการเดินทางที่สมบูรณ์ตามแนวคิดนี้ มันรวมถึงช่วงท้ายของการเดินทางด้วย นั่นคือเมื่อถึงเวลาอันควร ก็ต้องรู้จักวางภาระลงอย่างสงบไม่ใช่พยายามยื้อหรือฝืนธรรมชาติ แต่คือการส่งมอบหน้าที่ ความรับผิดชอบหรือส่งต่อเส้นทางแห่งการบินให้ผู้ที่มาใหม่ ด้วยความเข้าใจด้วยความเต็มใจ การทำแบบนี้ไม่ใช่จุดจบที่น่าเศร้านะคะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่งดงาม ที่สมบูรณ์แบบในตัวเอง เป็นบทสรุปที่สง่างามของบทบาทหนึ่ง ก่อนที่บทบาทใหม่อาจจะเป็นการพักผ่อน การให้คำปรึกษาจะเริ่มขึ้นค่ะ
การมองว่าการวางภาระลง เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่สมบูรณ์ อันนี้เป็นมุมมองที่ปลอบประโลมแล้วก็ให้เกียรติกับทุกช่วงวัยของชีวิตเลยนะครับทำให้การเปลี่ยนแปลงดูเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็มีความหมายในตัวมันเอง
ใช่ค่ะ มันคือการยอมรับทุกช่วงของเส้นโค้งชีวิต แล้วนั่นก็นำมาสู่ข้อคิดสุดท้ายที่บทความทิ้งท้ายไว้ ซึ่งดิฉันคิดว่าเป็นการยกระดับแนวคิดทั้งหมดที่เราคุยกันมาได้แบบน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ
นั่นคือประโยคที่ว่าการบินที่ไกลที่สุดอาจไม่ใช่การบินของเราเองใช่ไหมครับ ประโยคนี้ฟังดูขัดขัดกับความรู้สึกนิดหน่อยนะ แต่ก็ทรงพลังมากจริง
ทรงพลังมากค่ะ เพราะมันท้าทายความคิดพื้นฐานของเรา เกี่ยวกับความสำเร็จความหมายของชีวิตเลย ความหมายชั้นแรกสุดก็คือการยอมรับอย่างที่เราคุยกันมา ว่าจะมีคนอื่นที่ทำได้ดีกว่า เก่งกว่า ไปได้ไกลกว่าเราในอนาคต ซึ่งนั่นก็เป็นการตระหนักรู้ที่สำคัญแล้ว แต่บทความตีความลึกไปอีกขั้นหนึ่งค่ะว่า การบินที่ไกลที่สุดในชีวิตของเรา อาจจะหมายถึงการที่เราได้สร้างท้องฟ้าให้ผู้อื่นบินต่อไป Our furthest flight might be enabling the sky for others to fly further. โห นี่คือสุดยอดของการส่งต่อการสร้าง legacy เลยนะคะ
สร้างท้องฟ้าให้ผู้อื่นบินต่อไป ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่า ในมุมของบทความมันหมายถึงอะไรกันแน่ ไม่ใช่แค่หลีกทางเฉย
ไม่ใช่แค่หลีกทางค่ะ แต่มันคือการลงมือสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้คนรุ่นต่อไป สามารถบรรลุศักยภาพสูงสุดของเขาได้ อาจจะหมายถึงการเป็นที่ปรึกษา mentorship การแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ การสร้างโอกาส การสนับสนุนทรัพย์สิน การวางรากฐานที่แข็งแรงให้คนอื่นมาต่อยอด หรือแม้กระทั่งการสร้างวัฒนธรรมองค์กร หรือสังคมที่ส่งเสริมการเติบโต กล้าที่จะให้คนรุ่นใหม่ได้ลองผิดลองถูกอะไรแบบนั้นค่ะ มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากความสำเร็จส่วนตัว ไปสู่การสร้างผลกระทบที่ยั่งยืน sustainable impact ผ่านความสำเร็จของคนอื่น เป็นการมองว่ามรดกที่แท้จริงที่เราฝากไว้ อาจไม่ใช่แค่บันทึกความสำเร็จส่วนตัว แต่อยู่ที่ว่าเราได้ช่วยให้ระบบนิเวศทั้งหมด สามารถผลิตนกที่บินได้สูงขึ้น ไกลขึ้น ได้มากน้อยแค่ไหน นี่อาจจะเป็นรูปแบบของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และยั่งยืนกว่า ความสำเร็จใด ๆ ที่เราสร้างเพื่อตัวเองคนเดียวค่ะ
โห เป็นแนวคิดที่เปลี่ยนมุมมองต่อความสำเร็จไปอย่างสิ้นเชิงจริง ๆ ครับ จากเดิมที่อาจจะวัดกันที่ความสูงที่เราบินได้เอง กลายเป็นการวัดที่ว่าเราได้ช่วยเปิดท้องฟ้าให้คนอื่นได้บินสูงแค่ไหน มันทำให้เห็นภาพการเชื่อมโยงระหว่างรุ่น ความหมายของการเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเองนะ ถ้าอย่างนั้นสรุปการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้ จากคำกล่าวของนิเช่ผ่านมุมมองของบทความในเพจทนายคู่คิดอ่ะก็คือเราได้เห็นภาพของวัฏจักรที่เป็นธรรมชาติของการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และการส่งต่อ ซึ่งเกิดขึ้นกับทุกสิ่งรวมถึงความสำเร็จความยิ่งใหญ่ด้วย การยอมรับเข้าใจวัฏจักรนี้ก็นำไปสู่ความสง่างามในการเปิดทาง การปล่อยวางเมื่อถึงเวลา และที่สำคัญที่สุด คือการค้นพบความหมายที่ลึกซึ้งของการมีชีวิตอยู่ ซึ่งอาจไม่ใช่แค่การบรรลุเป้าหมายส่วนตัว แต่คือการได้มีส่วนร่วมในการสร้างท้องฟ้า เพื่อเอื้อให้เกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าของคนรุ่นต่อๆไปครับ
เป็นบทสรุปที่ครอบคลุมประเด็นสำคัญที่เราคุยกันได้ดีมากค่ะ แล้วจากแนวคิดสุดท้ายที่เราเพิ่งลงลึกไปคือเรื่องการสร้างท้องฟ้าให้ผู้อื่นเนี่ย มันก็จุดประกายคำถามที่น่าสนใจให้เรานำกลับไปขบคิดต่อยอดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะคำถามนั้นก็คือ ในชีวิตจริงของเราแต่ละคน การสร้างท้องฟ้าให้ผู้อื่นบินต่อไปนั้น มันมีหน้าตาเป็นอย่างไรได้บ้างคะ นอกเหนือจากการหลีกทางหรือการเป็นพี่เลี้ยงให้คำปรึกษาอย่างที่เราพูดกันไปแล้ว ยังมีการกระทำรูปแบบอื่น หรือทัศนคติแบบไหนอีกที่เราพอจะนึกออกว่า เป็นการช่วยเปิดพื้นที่ หรือสร้างเงื่อนไขให้คนรุ่นหลัง ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานในครอบครัวเพื่อนร่วมงาน หรือคนในสังคมโดยรวม สามารถพัฒนาศักยภาพและบินได้ไกลกว่าที่เราเคยทำได้ การคิดถึงเรื่องนี้ในบริบทเฉพาะของตัวเองอาจจะช่วยให้เราเห็นแนวทางในการสร้างคุณค่า ที่ยั่งยืนในแบบของเราเองได้ชัดเจนขึ้นค่ะ นี่คงเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจสำหรับผู้ฟังทุกท่าน ได้นำกลับไปพิจารณาต่อจากการสนทนาของเราในวันนี้ค่ะ